สวัสดีครับนี้ nontok อยู่ที่ ID ฝากเลี้ยงนะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 8 แล้ว จากคลิปก่อน พลังจะอยู่ที่ประมาณ2.7 ล้าน ใช่ไหม2,070,000 ก็ตอนนี้เป็น2,360,000นะครับ เพิ่มมาก็ประมาณสัก เท่าไหร่อ่ะ20,000ไอ้200,000กว่า หลังจากที่เราไปรีไอ้นี่มาที่บอกว่า กลัวจะเบื่อที่ไปรีที่รีเนี่ย มันจะเสียเวลาแล้วก็ผมก็เลยไป ล้างมา อันนี้ยังเปิดไม่ครบทุกยิมนะ แต่ก็รีไว้เกือบครบแล้ว นี่นะ จะเหลือแค่ defense อันเดียว เดี๋ยวค่อยมารีใหม่ คนอื่นก็รีไปเกือบหมดแล้ว ก็พลังขึ้นมา200,000กว่า อันนี้ยังไม่ได้เติมนะครับ เนี่ยครับ อ่ะยังศูนย์อยู่นะครับ ไข่ยังไม่แตกครับ แล้วก็ ประดับยังไม่ได้ทำนะ ประดับยังเป็นอันเดิมอยู่นะ นี่นะยังเป็นอันเดิมก็แก๊กอยู่สะสมไว้ก่อน เพราะเราจะต้องหาน้ำยาใช่ไหม ที่บอกไว้ก่อนเนี่ยนะ อันนี้เมื่อวานใช้เพชรไป ได้กิจดิสวันนี้ก็จะใช้อีก 4,000 นะครับ นี่นะเดี๋ยวเราใช้อีก 4,000 ก็จะเอาอีก30 อัน ก็วันนี้จะมาให้ดูตอนนี้ ของผมเวล80นะฮะ มัน80มาได้วัน2วันแล้วแหละแต่ทีนี้ผมยังไม่ว่างติดเรื่องกิจกรรมอยู่ นะครับตอนนี้ นี่ เพิ่งจะ80ไม่กี่วัน ก็พอโหมด80แล้วมันจะมีโหมดแม่บ้านขึ้นมานะครับตรงนี้ เป็นโหมดที่กวาดล้างนะครับ ตรงนี้ดูยังไง ก็คือตรงนี้จะเป็นโหมดแข่งโลกเห็นป่ะ ถ้าเกิดเราจะกวาดล้างเราก็มาติ๊กตรงนี้ นะ แต่มันจะมีจำนวนครั้งที่ว่าเราจะสามารถกวาดล้างได้นะอย่างอันเนี้ยเห็นนะ อันนี้คือลานต่อสู้ ต้องสู้100 ครั้งแล้วมันถึงจะกวาดล้างได้นะครับ แล้วก็มีปีนหอ ต้องถึงชั้น80ถึงจะกวาดล้างแม่บ้านได้นะครับ อันนี้โปเกมอนได้แล้วสตาร์ทัตโตได้แล้วไอ้ไม่ใช่ดิ อันนี้คือผมเล่นเอง ไม่ได้กวาดล้างนะครับ แล้วก็จะมีทีมผจญภัยอีก นะ แล้วก็มีเสาท้องฟ้าเสาท้องฟ้านี่ยังไม่ได้เล่น อันนี้ ต้องเลเวล85นะครับนี่มันจะมีเลเวลบอกก็ แล้วก็ท้ารบบอส ท้ารบ50บอสก็คือเล่นไปแล้ว50รอบประมาณเนี้ย แล้วก็ relic เปิดที่90ก็คือเวลาเราจะกวาดล้างได้เราต้องมาผ่านเงื่อนไขของมันก่อนนะครับถึงจะกวาดล้างได้ ก็คงจะอีกสักพักใหญ่ๆแหละ นะครับสำหรับบทแม่บ้าน แล้วก็อันนี้ จะมี ช่องโปเกบอลเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ ตรงนี้ก็คือใช้เพชรนะ ตัวนี้ก็คือใช้เพชรอันนี้ต้องเป็น VIP 3ถึงจะซื้อได้นะครับ แล้วก็อันนี้ใช้ตั๋ว หลังๆจะเป็นใช้ตั๋วหมดนะครับ ไอ้โปเกบอลตรงนี้ก็คือ มันจะทำหน้าที่คล้ายๆกับ แท่นปรารถนานะ พอเราปลดล็อกปุ๊บเลยใช่ปะมันจะให้เราใส่โปเกมอนตรงนี้ตัวหนึ่งเพื่อที่จะรับ status ตรงนี้ เนี่ยครับ มันจะได้แค่ตัวเดียว จะทำหน้าที่เหมือนแท่นปรารถนาเลย ราคามันถึงได้ ไม่แพงมากนะครับให้เพิ่มให้ฟรี 5% ก็เพิ่มค่อนข้างเยอะอยู่นะ 5% แล้วก็ที่เพิ่มขึ้นมาของเวล80 ก็จะมีนี่เลยยูเนียน เนี่ยนะ ยูเนียนเนี่ยจะมีหลายอย่างเลย ก็จะมีแข่งม้าด้วย มันจะมีเลเวลยูเนียนเห็นนะตรงเนี้ย เนี่ยนะ มันจะมีบริจาค ก็คือ ตรงนี้ นี่นะไหว้ฟรี แล้วก็ มีตรงนี้อีก อันนี้ยังไม่ได้รับเลย นี่นะบริจาคปั๊บปั๊บปั๊บ แล้วก็มี ขนส่ง อยู่ไหนล่ะ นี่โอ้ผมมองไม่เห็น อันนี้ยังไม่เปิดนะ อันนี้ผมอัดคลิปตอน 5 ทุ่มครึ่ง <laughs> แล้วก็มีตรงนี้ ตรงนี้ก็คือจะเป็น ที่ให้เราใส่โปเกมอนที่ เลเวล 90 แล้วก็เปิดสนิท master นะครับ ตรงนี้ทำหน้าที่เหมือนฟาร์ม เพิ่มความสนิท master นะครับเขาเรียกอะไรนะความผูกพัน แล้วก็ตรงนี้ กดเร่งความเร็วให้เพื่อนเพื่อรับเหรียญนะครับ รับเหรียญยูเนียน ก็คือแค่เร่งให้เพื่อนอะแค่นั้นเพื่อรับเหรียญ ตรงนี้นะ แล้วก็มีร้านค้ายูเนียนอีก มีเยอะเรื่องยูเนียนเนี่ยเดี๋ยวต้องว่ากันยาว ก็มีตุ๊กตา อันนี้ยังไม่ได้สร้างนะ มีบอสยูเนียน บอสยูเนียนเนี่ยต้อง ขยันตีครับตรงนี้ ตีเท่าไหร่ได้ก็ตีไปเลยครับ ขอแค่ให้ได้ตีอ่ะแค่นั้นแหละ มันจะเพิ่มเลเวลยูเนียนด้วย แล้วก็เพิ่ม ตรงขนส่งก็จะเพิ่มเวลยูเนียนนะครับ ก็ตรงนี้เป็นช่วยกันตีทั้งยูเนียนเลยนะอ๋อลืมบอก ไอยูเนียนเนี่ย ตอนที่เรามาถึงอ่ะ มันจะให้เรา เลือกฝั่ง จะเลือกฝั่งเป็นพระเอก หรือจะเลือกเป็นฝั่งแก๊งล็อกเก็ตนะครับ แต่อันเนี้ยผมแนะนำให้กดสุ่มนะครับ เพื่อจะเอา500เพชร ถ้าเรากดสุ่มเนี่ยมันจะให้เรา500เพชรเป็นค่าจ้างสุ่มนะครับ แล้วพอเราเข้ามาดูแล้ว เราก็ดูตรงที่ตีบอสอะบอสตีได้เยอะไหม ถ้าตีได้เยอะ เราก็อยู่ยาวได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าบอสตายไม่กี่ตัวเงี้ย ก็เปลี่ยนฝั่งดีกว่านะครับ เพราะมันจะต้องใช้ของจากที่ตีบอสค่อนข้างเยอะ ไอ้ผมตีบอสก่อน เนี่ยเนี้ยบอสก็ตายหลายตัวเห็นป่ะผมก็เลยอยู่ยาวไม่ย้าย ถ้าเกิดว่าเราจะเปลี่ยนฝั่งเนี้ย มันจะติดเวลา7วันนะครับนับเป็นนาทีเลยนะถ้าไม่ครบ7วันเข้าไม่ได้ ประมาณนั้นเลยนะครับ แล้วก็ถามว่าไอ้ที่เราอัพไปสมมติว่าเราออกใช่ป่ะ ไอ้ที่เราอัพไปอย่างพวกพรสวรรค์อะไรเงี้ยมันจะหายไหม ไม่หายนะครับยังอยู่เหมือนเดิม ก็คือเวลาเราเข้ายูเนียนได้ก็มาอัพต่อได้เลย นี่นะรางวัลบอสจะเป็นตรงนี้ เรากดซื้อ อันนี้คือเหรียญที่เราเร่งเพื่อนมาเมื่อกี้นะ กดซื้อไปก่อน อันนี้เราก็ซื้ออันนี้ของไหว้ แล้วก็อาหาร นะครับของที่ต้องซื้อเสร็จแล้วเอาเหรียญเมื่อกี้ มาอัพตรงนี้นี่ไงที่เราซื้อมาเมื่อกี้ อันเนี้ยมันคือพรสวรรค์นะครับ ก็เพิ่มพลังค่อนข้างเยอะอยู่นะตรงนี้ เปิดช่องอื่นยังเปิดแล้ว นี่เราก็มองหา speed มันจะต้องเป็น อันไหน อันนี้เป็น speed ใช่ป่ะ แล้วก็อัพพุ่งมาเลย ไม่ได้ต้องเลเวล1ก่อน ต้องเลเวล1ก่อนถึงจะอัพตรงนี้ได้นะครับ งั้นเราก็ใส่ตรงนี้ไปให้หมดเลย มาแล้ว ต้องเลเวล1ก่อนนะครับ นี่นะ เลเวลไอยูเนียนดูตรงนี้ แล้วก็ตุ๊กตาเดี๋ยวค่อยๆว่ากันทีหลัง บอสยูเนียนดูแล้วนะแล้วก็มีตกปลา ตกปลาเราก็ซื้อเหยื่อเลยครับใช้ทองซื้อไว้ทุกวันนะครับ เดี๋ยวเหยื่อมันจะเยอะอย่างเงี้ยแล้วเราค่อยมาไอ้นี่ ค่อยมาไล่ตกทีเดียว อันนี้คือค่อยๆสะสมมานะได้จาก วอกิว ข้ามเซิร์ฟ ไอเหยื่อพวกนี้นะ ไอเหยื่อสีฟ้ากับสีดำเนี่ย ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันทีเรื่องตกปลา แล้วก็มีนี่อันนี้ เราจะต้องมีโปเกมอนก่อนนะครับนี่เอามาวางตรงนี้อันนี้เราต้องใช้ไข่ตรงนี้ นี่ฟักไข่มันออกมา ทีนี้เราก็มาดู status ของไอ้พวกนี้แต่ละตัวนะ เนี่ย อันนี้ก็คือจะเป็น เนี่ยนะเมื่อวางตัวนี้ในบ้านเลี้ยงยูเนียนข้าวแตนที่จะได้รับเพิ่ม 50% เราก็กดลากไปวาง เพราะเราต้องใช้ข้าวแตนเยอะ อันนี้ได้ข้าวแตนเพิ่มอีก แล้วก็ใส่เข้าไปอีกแรกๆจะใช้ข้าวแตนเยอะครับแล้วตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ก็ได้เพิ่มอีก แล้วก็วางเข้าไป เสร็จแล้ว เราก็ปล่อยอาหารตรงนี้นะ เพื่อให้ไอตัวพวกนั้นมากิน นี่นะพอมันกินแล้วอาหารหมดแล้วมันก็จะมารับของตรงนี้นะครับ แล้วก็มีร้านค้าบ้านเลี้ยง ตรงนี้ เวลาเราได้ชุดแฟชั่นจากด่านปีนหอมาใช่ป่ะ มันจะมาต้องมาซื้อไอ เหรียญไอเขาเรียกอะไรนะคูปอง ตั๋วแลกชุดแฟชั่น ของแก๊กล็อกเก็ตกับ ของพระเอกอะ สองอัน มันจะอยู่ขายอยู่แถวๆเนี้ย เลยนะ น่าจะอยู่แถวๆนี้ ต้องรอเวลสูงๆก่อนนะครับ แล้วก็มีตรงนี้บ้านเลี้ยง นี่เราซื้อ ไอเหรียญตรงเนี้ยมันจะได้จาก ที่เราปล่อยสัตว์เลี้ยงนี่นะตรงนี้ แล้วก็มีกดไหว้ตรงนี้แล้วก็กดไหว้เข้าไป เนี่ยมันจะได้จากตรงนี้ด้วย อันนี้เป็นที่รีริบบิ้นนะ ที่รี status ริบบิ้น เนี่ยนะ แต่มันรีแค่เวลหนึ่ง อันนี้ครบแล้วมันจะได้แค่5ทีนะครับ ส่วนของเราก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ก็จะได้2ที ได้ของเพื่อนกับของเรานี่เห็นไหมเราก็ได้ ตัวนี้ต้องพยายามกดเล่นกับมันทุกวันนะ ของมันค่อนข้างสำคัญอยู่ครับ อันนี้ผมยังไม่มีริบบิ้นนะ <laughs> ปีนหอยังไม่ถึงด่านยาก แล้วก็มี GG Union อันนี้ต้องเลเวล2ก่อนนี่เห็นไหม แล้วก็มีภารกิจ Union อันนี้เสร็จแล้วรับรางวัล พักผ่อน ตกปลา แล้วว่าค่อยว่ากันทีหลัง ตรงนี้ก็จะเป็น ไว้ up status ตรงนี้ นี่เห็นไหมจะมีให้ up อีก Union มีเยอะครับ เราก็ต้อง up บนไปก่อนนะ ตรงนี้ ส่วนโปเกมอน Union ผมเคยรีวิวแล้วแหละ ต้อง up ตรงนี้ให้ถึงเวล10ก่อนมันถึงจะข้ามมาอันนี้ได้ พออันนี้ถึงเวล10ก็จะข้ามมาอันนี้ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ มันจะบังคับ up ได้แค่เวล7ก็ยังดีครับ แล้วก็เหลืออันนี้อีกอันหนึ่ง อันนี้เราต้องตีก่อนนะ ตีก่อนถึงจะรับของได้ เพื่อเป็นการช่วยตีคล้ายๆกับบอสยูเนียนนะครับตัวนี้ ศูนย์เลย มันค่อนข้างโหดกับบอสตัวนี้ พอเราตีแล้วเราก็รับรางวัลได้เห็นไหม มีให้รับอีกไหม ไม่มีแล้ว ทีนี้เราได้ไอเหรียญตาเมื่อกี้มาใช่ไหม ที่บอกว่ามันเอาไว้ไหว้นะ นี่คือตรงนี้ แล้วมันจะเป็น drop ตรงนี้นะครับ drop ของพวกนี้ เวลาเราไหว้นะ ก็ค่อนข้างคุ้มอยู่ครับ ถ้าได้เพชรอย่างเงี้ยนะ ก็จะมีเกลือก็คืออันเนี้ยกับอันเนี้ย <laughs> รวมใจกันสู้สำเร็จแล้ว อันนี้เราสู้แล้วนี่หว่า แล้วก็เหลือเดี๋ยวตุ๊กตาเนี่ยต้องว่ากันยาว อันนี้เป็นสนามฝึกเทรนเนอร์ให้ดูแล้วเนาะ เรื่องตุ๊กตาค่อนข้างเยอะครับ เทคนิคค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวจะค่อยๆไล่หลายๆ EP อยู่แหละ มันจะมีตั้งตุ๊กตาตรงนี้ นี่ เนี่ยจะต้องสร้างขึ้นมาใช่ป่ะ เราก็ต้องกดสร้างก่อน เนี่ยมันจะใช้ตรงนี้สร้าง แล้วค่อยมันจะมี เดี๋ยวค่อยมาสร้างทีหลังดีกว่า เดี๋ยวมันจะนานเกินไป เพราะเดี๋ยวจะต้องไปเล่นไอ เสาท้องฟ้าด้วย ตอนนี้พลังเราเท่าไหร่แล้วนะ ไปรับของก่อนเดี๋ยวลืม 2,400,000 ก็ขึ้นมาจากเมื่อกี้เท่าไหร่นะ 50,000 ประมาณนี้ 50,000 หรือ 500,000 50,000 นี่เนาะ ขึ้นมา 50,000 แล้วก็เราจะมาเล่นกันที่ นี่ แม่บ้านมาแล้ว แล้วก็กดสำเร็จได้ แต่บอสโลกเปิด6 โมง มันก็เลยไม่ได้เห็นไหม เสาท้องฟ้าเนี่ยต่อสู้เราก็ต้องไปสู้ก่อนนะ จะเล่นจับคู่หรือจะเล่นอะไรก็แล้วแต่ นะครับ คาริเวล 82 เนาะ ก็เดี๋ยวว่างๆค่อยตีดีกว่า ค่อยไต่ระดับ เสาท้องฟ้า ก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนคลิปกันก่อน จัดทีมก็งอกแงกไปเลย เพราะพลังมันน้อยอยู่แล้วเห็นไหม ของเขา 700,000 ของเราล้านกว่า ยังไงก็ผ่านครับ ก็สำหรับชุดแฟชั่นที่ได้จากเสาท้องฟ้านะ ผมแนะนำอย่างนี้นะ ว่าให้เก็บ แลกเป็นชุดดีกว่าครับ เพราะถ้าสายฟรีมันหาไม่ได้แล้วนะ แต่ถ้าสายเติมมันยังพอหาได้อยู่มันต้องเติมไง เติมถึงจะได้ ชุดแฟชั่นเนี่ยมันเป็นอะไรที่หายากมากมากๆครับ ถ้าไม่เติมนะ ก็ ID นี้จะเล่น V0 ไปเรื่อยนะครับจนกว่าจะไม่ไหวแหละ <laughs> เพราะอันนี้ ไม่ได้แข่งกับใครไงก็คือค่อยๆไต่ค่อยๆไต่ไป มันเป็นเซิร์ฟต้นๆด้วยใช่ปะเราก็เลยรอได้ ประดับถึงได้ยังไม่ได้ทำเนี่ยครับ มันจะเป็นเซิร์ฟใหม่ๆมันก็จะแข่งกันดุเดือดหน่อยเนาะ เซิร์ฟใหม่ๆก็จะเล่นคล้ายๆอย่างนี้ครับคือดองเพชรดองของไว้ แล้วก็รอเรียกตัวรอหาตัวมาเสริม ประมาณนี้ครับแต่เราต้องตั้งตัวหลักไว้ก่อนนะว่าเราจะเอาตัวไหนตัวหลัก แล้วก็อัดของไปหนักๆเลย ผมยังไม่ได้ใช้เพชรนี่หว่า ก็สำหรับใช้เพชรนะครับ สมมติว่าเราจะเอากิจใช้เพชรอย่างกิจติดนี่ใช่ป่ะ เดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูอย่างแรกเลยที่เรามองก็คือชุดแฟชั่นอย่างแรกนะ ลองมาก็คือของในฟาร์ม นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ในกิจถุง อันนี้คือที่เราต้องมองก่อนนะคืออย่างแรกในกิจถุง อย่างที่สองคือชุดแฟชั่น อย่างที่สามก็คือ ของในฟาร์ม เพราะพวกนี้จะ ใช้เพชรแล้วคุ้มที่สุดอะ เพราะชุดแฟชั่นกับของในฟาร์มเนี่ยมันได้ทุกตัวใช่ปะ ดีกว่าใบแม็กครับ ใบแม็กมันได้เฉพาะตัวใช่ปะ แต่ของในฟาร์มเนี่ยมันได้ทุกตัวที่เรามีเลย ยิ่ง status ฟาร์มเรายิ่งสูงๆก็ยิ่งโหดครับเวลาทำพลังก็จะขึ้นไว นะผ่านง่ายชิวๆ นี่ใส่ไอ้ตะกรวดนี่อยู่เลย <laughs> ก็ตัวหลักยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ก็ยังใช้เป็นคาร์ดอนเจลบี้แล้วก็พาเกียร์อยู่นะครับ แต่ตอนนี้เขาปรับการทำ master อันนี้ผมยังไม่รู้นะว่ามันเป็น bug หรือว่า เป็นเขาปรับงานจริง ให้เขาตรวจสอบอยู่นะครับ มันเปลี่ยนจากที่เคยเป็น70แล้วก็มาเป็น9เวล90ตรงนี้นะ ก็มีคนสงสัยกันหลายคนอยู่แหละ ให้ทีมงานตรวจสอบอยู่ครับ ก็ถ้าปรับจริงเป็น90จริงก็ น่าจะลำบากอยู่ครับ <laughs> เพราะกว่าจะถึงเวล90นี่ก็หลายเดือนอยู่ครับ ถ้าเป็นไอดีสมัครใหม่นะ ก็น่าจะประมาณสัก6 เดือนประมาณนี้ แต่ก็ต้องเล่นทุกวันนะ ชิลครับชิลเห็นไหม นี่ถ้าเรารีบเราสามารถเลือกกวาดล้างได้นะ ก็อย่างที่บอกครับเราไม่ต้องไปปั้นมันทุกตัวนะครับปั้นตัวหลักๆ3ตัวพอแล้วเวลาเราจะทำไอ้3ทีมแบบนี้เราก็ค่อยแยกไอ้ทีมหลักเราออกมา ให้เป็น3ทีมนะครับ อาจจะทำเพิ่มก็คือเพิ่มทำตัว damage เพิ่มอะไรประมาณนี้ ก็ทำแค่เลเวล กับความสนิทนะครับ ไม่ต้องไปตีบวกครับ ก็ทีแรกว่าจะบวกจะทำ มาร์ท ไอลิซาดอน วิชาตีบวกได้23กว่าแล้ว <laughs> ว่าจะปรับมา90ใน อีกนานเลยแหละ คงได้ถ่ายทอดไปใส่ตัวอื่นก่อนแหละ เนี่ยพอตัวหลักไปเป็นตัวบัฟมันก็จะช้าหน่อย นี่ทีแรกกะว่าจะทำมาร์ทแล้วนะ เอาติ๊กเกอร์ครบแล้วเหลือแต่ตีบวก กับแฟต เหรียญแฟตมันยังไม่พอด้วยแหละ เสกไม่แน่อาจจะทันก็ได้จะได้ไม่ต้องรีหาด้วยแหละ <laughs> ถ้าเขาปรับจริงนะ แต่ผมว่าน่าจะสักประมาณเวล70-80นี่แหละกำลังสวย ถ้า90ผมว่ามันจะนานไปครับ สำหรับไอดีใหม่นะ พอเป็นตัว damage เราก็จะผ่านง่ายหน่อยนะ โยมขออนุญาตกวาดล้างกันนะเพราะเดี๋ยวไปอยู่อย่างอื่นต่อ20 นาทีแล้ว ถ้าเกิดว่าเราจะกวาดล้างเราก็ถอยลงมาอันหนึ่งแล้วกดกวาดล้าง กวาดล้างได้ นี่เราเหลืออะไรที่ยังไม่ได้ทำอีก เหลือถ้ำอันต้าอันนี้เรายังผ่านไม่ได้ยังไม่เล่น เหลือปลูกเบอร์รี่ อันนี้เรายังไม่มีตัวช่วยเราก็ยังไม่ได้เล่น <laughs> ก็เดี๋ยวต่อสู้กับสหพันธ์สหพันธ์ก็ ยังไม่ได้เล่นครับ นี่จะมาดู กิจใช้เพชรนี่แหละที่บอกจะมาดูนี่นะ จะใช้แค่ 4,000 นะครับ อันดับแรกเลยเราดูชุดแฟชั่นว่าเราซื้อได้ไหม ชุด V0 ที่ 4,000 อันนี้ 1,200 อันนี้ต้อง V5 ถึงจะซื้อได้ ก็น่าจะมีชุดเดียวครับ เนี่ยมันจะเพิ่ม ค่อนข้างเยอะเห็นปะ เพิ่มหลายอย่าง แล้วก็เพิ่มให้ทุกตัวนะครับ เลเวลไม่พอ อ๋อ ต้อง V1 ถึงจะซื้อได้ แม่เจ้าเอ้ย งั้นก็ซื้อไม่ได้ครับ จบกัน เราไปดูของในฟาร์มเลยแล้วกัน 4,000 ซื้ออะไรดี เราเลยก็ต้องเน้นที่ speed ก่อนนะครับ เพราะเราต้องใช้ตีวุ่นวายด้วย speed มันน่าจะอยู่ ในพรม นี่เจอแล้วพรม นี่ไง ได้เลขกับ speed เราก็กดซื้อไป นี่ค่ะอีก300กว่า เราก็มาหาซื้อโจมตีนะครับ300กว่า อันนี้ยังไม่ได้ซื้อเลยนะเนี่ย แล้วก็ซื้อไปเลย1ชุด เดี๋ยวทองไม่พอใช้เก็บไว้ก่อน ขาดอีก300กว่าใช่ไหม อันนี้น่าจะพอดี ซื้อไปอีก2อัน เพราะตัวหลักเราใช้ FPC ใช่ไหม งั้นเอามาดูกิจ น่าจะพอดีแล้วแหละผมว่า พอดีจริงๆเกินไปด้วย <laughs> เกินไป80ก็ทีแรกผมว่าจะเปิดเลยนะ ไอ้ตรงเนี้ย แต่กลัวมันจะเกลือว่ะ นี่นะ เอาว่าแล้วเปิดเลยดีกว่า เนาะ จะได้รู้ว่าเกลือไม่เกลือ 220 ลิตร นี่ครับ กล่องประดับผมยังเก็บไว้อยู่นะ ยังไม่ได้ทำ เปิดนี้ก่อน <laughs> ไม่ค่อยน่าเปิดเลยว่ะ อันนี้ใช้หมดทีเดียวเลยนะ เดี๋ยวค่อยมาเลือกดูเอา กดที่ โอ้โห มีทองหลายอันอยู่ มีทองติดหลายอันอยู่ เราก็มาดูตรงนี้เลย อันนี้มี7แล้ว อันนี้มี6แล้ว อันนี้มี2 มี4 มี2นี่แหละที่ต้องการพวกสปีดพวกนี้ ก็โอเคอยู่ครับ ไม่ขี้เหร่มาก แต่ส่วนใหญ่มันก็ออกเวล3อะเนาะ แต่เวล4มันก็ได้เยอะอยู่แหละ แต่ส่วนมากออกเวล3มันเลย เนี่ยเวล4ที่ว่าเห็นทองทองนะ นี่เวล4ดูได้แค่นี้เอง ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ใช้กิจใช้เพชรนี่ขึ้นมา อีก10,000แล้ว แล้วมีอะไรอีกที่เราจะเพิ่มได้พรสวรรค์ กดเพิ่มเข้าไปเพิ่มเลือด นะ แล้วพลังมันเพิ่มได้เกือบทุกวันนะครับตรงนี้ มีโรตอมอีก โรตอมนี่เพิ่มพลังค่อนข้างเยอะอยู่นะ เนี่ยผมเพิ่งจะล้างมาอย่างนี้เห็นนะเป็นสีแล้ว เพิ่มพลังค่อนข้างเยอะอยู่ครับ แล้วก็เหลืออะไรอีก อันนี้เรา ไม่พอแล้วเนาะ ATK เรายังไม่ได้ใช้เก็บไว้ก่อน แม่บ้านขึ้นมาโชว์อีกแล้ว ก็หมุนแม่บ้านนี่คือโหมดกวาดล้างนะ ยังจะขึ้นมาเป็นแข่งโลกอีก กดดิเห็นไหมมันก็ไม่ให้ จะขึ้นมาทำไม นี่ที่มาจนภัยได้ ก็ยังไม่พอครับ เนี่ยยังเหลืออีก1ยิม2ยิม3ยิมนะที่เราจะล้างได้อีกเนี่ยอีก3ยิมเลยนะ ก็น่าจะเพิ่มได้เยอะครับ แล้วก็รอทำประดับอีกนะ นี่นะ ที่ว่าดองกล่องไว้เนี่ย ก็สำหรับประดับเนี่ยรอน้ำยาอยู่นะ ถ้ามีน้ำยาผมก็จะทำอยู่แหละ น้ำยายังไม่มี เดี๋ยวได้ลองเพชรไปซื้อน้ำยา นี่ครับน้ำยายังไม่มี มีแค่อันเดียว บวกกันดีกว่า นี่ครับที่แรกที่ว่าจะทำมาร์ทซิชาดอน ก็ทำมาร์ทมันจะต้องเป็นเวล ตรงนี้ เห็นนะ มันเป็น90แล้ว ก็เดี๋ยวไว้รอทีมงาน เช็คก่อนนะครับ ว่าตกลงมันเป็น90ไอ้90เนี่ยมันบั๊กหรือมันปรับมาจริงๆนี่จะปรับไปปรับมามันก็จะงงๆนะ ใช่ไหม เอาครับคลิปนี้ก็เกือบครึ่งชั่วโมงแล้ว คงพอเห็นความเปลี่ยนแปลงเนาะ ก็ถ้าเทียบจาก EP ก่อนที่ 2,070,000 ก็ขึ้นมา 350,000 นะครับประมาณนี้ ยังไม่ได้เติมเหมือนเดิมนะครับ ไหนแล้ว VIP นี่ ยังศูนย์บอแบอยู่ครับเหมือนเดิมครับ ก็คลิปนี้ขอจบไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม